ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วอีกเช่นเคยนะกับช่องป๊อปคอร์นพาปั่นเนาะวันนี้ก็มาในเกมสาวถ้ำสาวใจกันอีกแล้วเกมที่โปรดปรานเกมลูกรักนะจ๊ะวันนี้ก็พกทุนมาที่ 20,000 บาทเนาะ เกมนี้เห็นคนชอบเล่นเราก็ต้องเล่นให้ดูบ่อยๆ โอเค เราพกทุนมาที่ 20,000 ไปสัก bet 100 บาทกันเลยดีกว่านะจ๊ะ ชิวๆไปที่ bet 100แบบชิวๆเบาๆเบาไหมทุกคนกดครั้งกดสองครั้งนะ แตกไปแล้ว 4,000 เอาสิ นี่ แตกไปแล้ว 4,000 นะจ๊ะนี่ไปกันต่อ ไปกันต่อเลยยาวๆ วายมา2ตัวไหลต่อ นี่เขียวมาหรือเปล่า โอ้โหวายมาดีนะทุกคนวายมาอีก2คิงมา โอ้โหคิงมาช่องแรกอีก ไหลยาวนะทุกคนคูณ8โอ้โห 5,000 นะดอกนี้โอ้โหไม่เบาเลยจริงๆยังไม่เข้า scatter แตกไปแล้ว 5,000 นะทุกคนใครอยากจะตามนะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะแต่ว่าเหมือนเดิมนะคำเตือนสำหรับเด็กที่อายุยังไม่ถึง18 ปีนะควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองอย่างใกล้ชิดด้วยไม่ควรเล่นตามนะ ไปกันต่อ ทุน 20,000 นะทุกคนก็คือมา 27,000 แล้วเอาสิ วายไหลคิงต่อนะแบบนี้โอ้โหแล้วก็ไหล10ต่ออีก 1,440 บาทวายมา2ตัวแบบนี้ก็ไหลอีกจ้า ไหลอีกไหลยาวโอ้โหคูณ7คูณ8อะไหลที่คูณ7คูณ8ก็คือบวกอีก 3,000 กว่าบาท 3,900 นี่ บวกอีก 3,900 แล้วนะคะทุกคนนี่ไม่ธรรมดา วันนี้ไม่ธรรมดากำไรหมื่นหมื่นแล้วนะหมื่นแล้วนะกำไรหมื่นแล้วนะนี่กดไปแค่กี่ครั้งเองกดไปประมาณ20กว่าครั้งโอ้ไหลคิงแบบนี้ 1,600 นะ ลุ้น scatter กันทุกคนลุ้น scatter กันแล้วนะจ๊ะ โอ้โหต้องมาแล้วปะ ต้องมาแล้วปะจังหวะนี้สาวถ้ำนะจ๊ะ 20,000 ก็คือบวกมา 12,000 แล้ว เอาสิไม่ขาดทุนนะเอาดอกเมื่อกี้ 4,000 สวย ดอกเมื่อกี้แตกไปอีก 4,000 ใครที่อยากจะตามนะคะ คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลย อ่ะ เมื่อกี้แตกไป 4,000 แล้ว ไปกันต่ออีก ไปกันต่อ นี่ทุกคน 10 มา โอ้โห 10 มาช่อง เมื่อกี้ก็คือ Y 3 ตัวนะ มาอีก 3 โอ้ ถ้าสีชมพูลงมาก็คือสวยเลยนะทุกคน ทุกคน โอ้โห ถ้าตัวสีชมพูลงมานะ คูณ 6 อ่ะ เอาสิ แตกไปอีก 2,800 นะคะทุกคน นี่ ว่าไม่ได้นะคะทุกคน แตกดี แตกง่าย แตกเร็ว แตกไวจริงๆ ยังไม่เข้า scatter นะ แต่แตกนอกไปเกือบ 20,000 แล้ว โอ้โห วายมาแบบนี้ คิงต่อ คิงเต็มช่อง โอ้โห 6,720 บาทปรบมือค่ะ แล้วก็ไหลเขียวต่อ ไหลต่อไปเรื่อยๆ คูณ 7 นะทุกคน ดอกนี้แตกไปที่ 11,000 เอาสิ เอาสิ ทุน 20,000 นะ กำไร 30,000 แล้วนะ ขนาดยังไม่เข้า scatter นะทุกคน เอาจริง ยังไม่เข้า scatter แต่ใดๆ แต่ว่าแตกหนักมาก บวกอีก 11,000 เอาสิ ไหลต่อ ไหลต่อ โอ้โห สีฟ้าลงมาแบบนี้ 1,800 นะทุกคน เอาสิ 2,200 บวกไปที่ 2,200 52,000 แล้วนะทุกคน บ้า โอ้โห สีเขียวมาแบบนี้ สีเขียวมาแบบนี้ ง่วงนอนแล้วนะเนี่ย 54,000 จ้ะ นี่แตกไปที่ 54,000 แล้ว เอาสิ วายมา ไหล โอ้โห ไหลฟ้าต่อเมื่อกี้ 2,700 นะทุกคน ไปอีก ทุกคน ชิงมา โอ้โห 4,700 อ่ะ โอ้โห เขาแตกนอกแบบปังเนาะ วันนี้เขามาแบบแตกนอกแบบปัง บวกอีก 9,000 นะจ๊ะ บวกอีก 9,000 ไปเลย นี่ใครบอกไม่ปัง แตกนอกก็ปังเหมือนกันเนาะทุกคน ขนาดยังไม่เข้านะเนี่ย เอาจริง กำไร 40,000 กว่าแล้วอะเอาอะไรมาไม่ปัง ใครอยากจะตามก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลย คลิปหน้าเกมหน้าอยากจะให้เล่นเกมอะไรให้ดูทุกคน ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ นี่ เขียว โอ้โห เขียวมาแบบนี้ บวกอีก 720 ไหล ไหลต่อ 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 นี่วายมา ไหลต่อไปรับไปอีก 3,000 โอ้โห ทุกคน แตกทุกดอกอะเอาจริง แตกทุกดอก เอาจริง 3,100 ขนาดน้องไม่ได้เข้า scatter นะเนี่ยวันเนี้ย แตกนอกไปแล้วเกือบแสน นี่วายมา คิงเคมาช่องแรก โอ้โหวายมา2ตัวแบบนี้ แตกไป 4,200 scatter ต้องมาแล้วป้าจังหวะนี้ โอ้โห ก็ยังไม่มา แต่ก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ แตกอีก 4,000 นะทุกคน 70,000 แล้วนะ แตกนอกไปที่ 70,000 แล้ว เอาจริงมันเยอะอยู่นะ คุณมันถือว่ากำไรมันจุกๆเลยนะ เอาสิ สิ ไม่ต้องเข้าก็ได้นะ ถ้าจะแตกเยอะขนาดนี้ โอ้โห เสียดาย เมื่อกี้ก็เกือบ ไหลชมพูทุกคน ไหลชมพูนะเนี่ย ไหลเขียวต่อ ไหลคิงต่อ ไหลอะไรอีก แม่ แตกอีก 2,300 นะทุกคน นี่ ปังนะว่าไม่ได้ เขาปังนะว่าไม่ได้นะ 71,000 แล้วนะ ไม่ได้เป็นสาวนาเกลือแล้วนะทุกคนวันนี้ โอ้โห สีม่วงมา ไหลเขียวต่อแล้วก็เป็นวายนะทุกคน ไหลคิงต่อแบบนี้ วายมาแบบนี้ โอ้โห แต่ละดอก ไหลเอนะทุกคน นี่ไหลไม่หยุด ไหลไม่หยุด ไหลไม่หยุด ไหลไม่หยุดเลยจริงๆ เอาดิ วายมาทีละ2ตัว เอาดิ นี่แตกอีก 6,400 นะทุกคน นี่ 76,000 เรียบร้อย 76,000 สำหรับวันนี้ก็ต้องขอพอเท่านี้ก่อนนะทุกคน แตกนอกแบบปังแบบสับเวอร์ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเกมหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ